ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจนะฮะโอปอพารวยแฟนเพจนะครับผมเสียโอปอนะครับผม ติดตามได้หลายช่องทางนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดนะครับผมจะมาตามโค้งสุดท้ายของทิศศึกใหม่นะครับผมทิศศึกใหม่ หรือว่า อดีตพระธุดงค์นะครับผมตำนานนี่คือ ให้แม่นนะครับ3ตัว38งวดติดนะครับผมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของ ทิศศึกใหม่กันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพิธีศึกใหม่กันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
คร
อ๋อครับผมัครับผมสวัสดีสุขุสุขคนครับผม
บผม
ครับผม
ทั้ง FC
มาตาม
เก่าและใหม่ครับผม
นัด
ครับผม
มาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับผมของ ทิศศึกใหม่หรือว่าอดีตพระธุดงค์
ครับผม
นะครับ อดีตพระธุดงค์สัญจรนะครับคงจะจำกันได้เนาะ FC เนาะ <laughs> ครับงวดที่แล้ว
มันจะจำกันได้
บนล่างเลยนะครับผม
ครับผมงวดที่แล้ว ในสูตรกะเข้าบนล่างครับผม งวดที่แล้วเข้าบนล่างเลยในสูตร
ครับ งวดนี้ก็ทำไว้แล้ว
ทำไว้แล้วครับผมครับผมคำนวณไว้แล้วครับผม
คำนวณไว้แล้ว ครับเอาก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทีมงานคัดลอกก่อนเนาะอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอกก่อนเนาะ แอดมินถามได้นะครับผมขออนุญาตคัดลอกก่อน
ครับ
ว่าไอ้น้องให้ไอ้น้อง
มารอบนี้กับเป็นแนวทางเนาะ
อาจารย์อยาก
ครับผมแนวทางเหมือนเดิมครับ
เป็นแนวทาง
ยังไงน้องกำลังคัดลอกอยู่
ครับเป็นแนวทางให้ FC สุผู้สุคน เอาไปพิจารณาไปเบิ่งกันนั่นแหละ คันแม่นมักกะจังไปหาจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ
ครับผม งวดที่แล้วนี่เขาเป็นบนกับล่างเลยบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเต็มถ้าสูตรเต็มมันก็เข้าเลยครับ
ครับ
เข้าบนล่างเลย
ส่วนมากนี่จะมีแต่เลขสูตรบ่ครับผมมี
ครับผมแต่ว่ากะรอบนี้กะมีฝันประกอบแหละ
อ๋อ
มีฝันประกอบแหละ
เอาความฝันก่อนนะช่วงคัดลอกนะครับ
ขอความฝันก่อนครับผม
ครับครับผมกะฝัน เกี่ยวกับเนี่ยครับคือเกี่ยวกับ คืองวดนี้นั่นพอดีมันกับฝันเข้ากันกับ ในสูตรพอดีแต่มันไม่ได้ตัวเดียว
ครับผม ในความฝันได้ตัวเดียว
ในความฝันได้ตัวเดียว
อ๋อครับผม
ในความฝันได้ตัวเดียวคือ
น่าลุ้นนะครับ
ไอ้ได้เลขศูนย์ตัวเดียว
ได้ศูนย์ตัวเดียวว่าติครับ
ได้ศูนย์ตัวเดียวในความฝัน
ครับ นี่ตัวเดียวของแท้นะครับผม
วิ่งศูนย์เนาะ
วิ่งศูนย์
ครับผมงวดนี้คือได้ศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ฝันเหรอครับ
ครับผมฝันครับผมได้ศูนย์ตัวเดียว
ฝันว่าได้ศูนย์ตัวเดียว
ครับผมได้ศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ เขามาบอกว่าซั่น
เขามาบอกว่างวดนี้มีศูนย์อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
แม่นครับผมเขาว่าไอ้งวดนี้มีศูนย์เด้อได้ไม่มีศูนย์ศูนย์ศูนย์มาศูนย์ตัวเดียวมาศูนย์เขาให้มาตัวเดียวคือศูนย์
อืม
ก็พิจารณาเบิ่ง
ภูมิเจ้าที่หรือว่าใครครับผม
ก็เป็นภูมิอยู่บ้านครับผม
ภูมิอยู่บ้าน
แม่นครับผม
บอกว่ามาศูนย์ตัวเดียว
แม่นครับผมงวดนี้ว่ามาศูนย์ตัวเดียวว่าซั่นเขาให้ศูนย์มาตัวเดียวแต่ว่าตัวประกอบนั้น
งวดนี้มีแต่ศูนย์นะ
เขาให้มาตัวเดียวเขาบ่ได้มาเป็นคู่
ครับ
ก็เลยว่าถ้ามาจังซี่ มันก็เลยเข้ากับเลขล็อกพอดี
ครับ
เลขสูตรพอดี
ครับ เป็นเลขสูตรเลขล็อก
แม่นครับผม
เลขคำนวณคำนวณเองเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับผม
อืม
คำนวณเอง
ตอนนี้ก็กำลังคัดลอกอยู่นะครับผม
แต่ว่าก็สิมี พิเศษให้จักหน่อยอยู่ดอก คือตัวเน้นจักหน่อย
โอ
ให้ไป้จับลอตเตอรี่กันเสี่ยงโชคลาภเบิ่ง
ครับ
เพื่อมีโชคมีลาภกันเนาะ
ครับ วันนี้จะเป็นชุดเต็มชุดเต็มแล้วก็เน้นให้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
แม่นครับผม แต่กับพิจารณาเอาละเบิ่งกันเอา
อืม ครับ เอากำลังคัดลอกอยู่นะครับ
เน้นตัวใดคะอาจารย์
ตัวเน้นนี่ เอาตัวเดียวเลยเนาะ
ครับตัวเดียวเลยครับ
เอาตัวเดียวเลยเอา80ครับผมให้เน้นไปเลย
อื้อหื
เน้น 80นะครับผม
อ เน้นตัวไหนนะครับ
70เอาบ่
80ครับผม
80
ครับตัว70นี่ จะได้ก็ให้ติดไว้เฮือนลองไว้ก็ได้ครับหรือว่ามากะ
วงตัวเน้นไว้เนาะ
เน้นไป 80
อืม
เลขล่างนี่24กับ72
ครับผม ครับผม
80นะครับ
ครับ แต่ว่าก็ให้เบิ่งตัวเดียวไว้นั่นล่ะตัวเดียวนั่นล่ะว่า
จะหาซื้อได้ไหมเนี่ย ครับ
ตาหนูตัวนี้
ถ้าเลขเฮามันยังเดินเนาะถ้ามันบ่ย่ำทีถ้ามันเดิน
โอ
มันก็สิตกอยู่ประมาณนี้
้
ครับผม
แล้ว ชุดสามตัวล่ะครับอาจารย์ครับ
สามตัวนี่ ก็ให้อยู่880เนาะ
880
ครับผม
880
880หรือ870ตัวรองมัน
อื
ครับผม
ม เป็นสูตรคำนวณนะฮะ
ครับผม
ชุดเน้น
พอดีก็สิให้เบิ่ง
ก็คือ
ชุดเต็มของมันเนาะของงวดนี้
ครับ
เพื่อ FC อาจสิมักในตัวอื่นก็ได้
ครับ
ก็ให้เบิ่งในหัน
ครับเลือกใน
อืม
ให้เลือกในสูตรเต็มได้
สูตรนั้นได้ นะครับผม
อันนี้คืออดีตพระธุดงค์สัญจร
ครับอาจารย์ชูให้ดูหน่อยครับผม
ครับผม
ถอยหลัง
เนาะกับเบิ่งเอาเนาะ
หน่อยครับ ครับ
ครับ
คือประมาณนี้ล่ะ
อืม คือเป็นชุดเต็มใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ในวงกลมนี่คือเน้น
เน้นครับผม ก็ให้เน้นตัวเดียวนี่แหละ
ตัวไหนครับ80
ตัวนี้เนาะ
880
880นะครับนะครับ80นะครับ
โอ
ตัวนี้ครับผม
้
แต่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะแนวทางพิจารณาเอา
ครับ หรือว่าใครอาจจะชอบชุดเต็มใช่ไหมอาจารย์
ครับผมใครอาจจะชอบชุดเต็มก็ ดูได้ตามนี้แหละ
ครับ ชุดเต็มงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ก็ถือว่าเข้าครับผมก็ถือว่าเข้าก็ถือว่าเดินดี
ครับ
ไม่มีในนี้อย่าซื้อ
กี่งวดแล้วครับอาจารย์กี่งวดแล้ว
ถ้าเอาปัจจุบันเนาะ
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้ก็ถ้านับถอยหลังที่ทำมาก็ น่าจะเข้าอยู่ประมาณ5 งวดแล้ว
5 งวดแล้ว
ใช่ครับที่ว่าถ้าเอาหลังจากนั้นก็เราไม่ต้องเอานะ
5 งวด
ครับ
เอาปัจจุบันดีกว่า5 งวดเดินดี
5งวดเดินดี
ครับผม
ใช่ แต่ตัวนี้ให้ติดตัวนี้ไปเลยนะ
ศูนย์
ครับผม
บนหรือล่างครับศูนย์เนี่ย
เอาเป็นข้างบนเนาะ
ศูนย์มาบน
ศูนย์บน
ครับเป็นข้างบนไว้เป็นข้างบนไว้
วิ่งสายวิ่งนะครับ
ครับผมเป็นข้างบนไว้ติดไว้ติดไว้ ครับผมติดไว้ เพราะว่าในหลักตัวนี้มันก็ยังท่านได้หลุดประมาณนั้น ถ้ามันเดือนนะถ้ามัน
ครับ
ครับผมจะอยู่ประมาณนี้
ไฟดับ
ครับผม แต่ส่วนมันนี่ก็ให้เบื้องล่างไว้ส่วนนี้เบื้องล่างไว้
ส่วนมากเลขของอาจารย์นี่ กรณี70มันจะมา07อย่างนี้โอกาสมาไหมหรือว่ามาตรงๆเลยครับ
จะมีครับผมมีโอกาสครับผม ถ้ามันบ่มาอย่างสี่หรือมันสิเป็นออกมาเป็น08 ก็ได้แม่นครับผม
ตัวกลับ
อ๋อไปกลับนำนะครับผม
ออกมาได้ครับผมได้
คือชุดนี้ไปกลับใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
โอ้
ชุด
8008นะครับ
ไอ้มันออก02กะ ผมก็ได้20แต่มันมาออก 02นั่นแหละ
ครับ
มันสามารถกลับได้
ก็คือสามารถไปกลับได้นะครับแต่ท่านเน้นคือเน้นในวงกลม
ครับผม
ครับ
พิจารณาในตัวนี้เนาะ
สำหรับ FC ทุนน้อยใช่ไหมครับ
แม่นครับผมคือทุนหน่อยนี่สามารถลงทุนได้
ครับ
ครับผมเอาแบบแข็งๆแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าไก่เปลี่ยนพิจารณาเอาละเพราะว่า ผู้ออกรางวัลเพิ่นก็อยู่ไกล นะเพิ่นอยู่ไกล
<laughs> งวดนี้เขาว่าสัญจรใช่ไหมครับ
กับบ่รู้ครับผมกับบ่ได้ติดตามไปได้ว่าสัญจรบ่
ครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมชอบแนวทางหรือว่าจะชอบชุดเต็มนะครับ
ครับ
หรือจะชอบเน้นวงกลมไว้ของอาจารย์นะครับ3ตัวก็มี2หางเองเนาะ
ครับผม
870
ครับ
กับ880
แต่ตัวนี้ถ้ามันนั่นคืองามครับตัวนี้งาม
80นี่คืองามเลย
ครับผมตัวนี้งาม ตัวนี้งาม
ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางครับผม
ครับ ต้อง ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
ครับครับผม ครับผม
แนวทางของอดีตพระธุดงค์นะครับ นะพระธุดงค์สัญจร
ครับผม
นะครับสมัยก่อนนี้ดังเปี้ยงป้างเลยนะครับพระธุดงค์สัญจรเนี่ยครับ
ครับผม
เห็นตัวเลขน้ำเพิ่นบ่ละเนี่ยเอาลงต่ำๆเนี่ย
ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
คือมันสิเห็นหน้านะ
วางพื้นก็ได้